กำเนิดนางสิริมา ในสมัยพุทธกาลมีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อว่าเวสาลี เป็นเมืองที่มั่งคั่งกว้างใหญ่ไพศาล มีประชาชนมากมาย เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวปลาอาหาร การค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีพ่อค้าต่างเมืองเดินทางมาติดต่อค้าขาย อย่างคับคั่ง และหนึ่งในความเสื่อมแต่เป็นความภาคภูมิใจ ของชาวเมืองคือ มีหญิงงามเมืองที่มีความงดงามชื่อว่า อัมพปาลี คือเธอมีความงามมากสมัยนี้เรียกว่านางงาม สมัยนั้นเรียกว่า งามเมือง นางเป็นสตรีผู้เลอโฉม มีผิวพรรณผุดผ่องเฉิดฉายยิ่งนัก น่าดูน่าพอใจ และนางยังเป็นผู้มีคุณสมบัติเพียบพร้อมซึ่งประกอบไปด้วย การฟ้อนรำและการขับร้อง ซึ่งหาผู้ใดเปรียบเทียบได้ยาก บุคคลทั้งหลายที่มีความต้องการพานางไปร่วมอภิรมย์ด้วย จะต้องจ่ายค่าตัวคืนละ50 กหาปณะ ครั้งหนึ่งพวกพ่อค้าชาวเมืองกรุงราชคฤห์ ได้ไปทำธุรกิจที่เมืองเวสาลี ก็คิดว่าเมืองเวสาลีนี้รุ่งเรืองงดงามเพราะมีนางอัมพปาลีเป็นหญิงงามเมือง คือพวกพ่อค้าก็มักจะคิดไปแบบนี้ ซึ่งก็เป็นความคิดที่ไม่ค่อยถูกต้องอะไรเท่าไหร่นักคือมองเห็นเม็ดเงินแล้วก็มองเห็นความ เพลิดเพลิน คือผู้ที่คล้องอยู่ในกาม ที่นี่คือกามภพ ที่อยู่ของผู้ที่คล้องอยู่ ก็มีความคิดที่แปรปรวนกันไปอย่างนี้ จากเมืองราชคฤห์มาเห็นเมืองเวสาลี เพราะมีนางอัมพปาลีนี่แหละที่เวสาลี พ่อค้าจึงเข้าใจว่าจึงทำให้มีคนต่างเมือง หลั่งไหลกันเข้ามามากมาย เพราะได้ยินกิตติศัพท์ของนางอัมพปาลี ทำให้ธุรกิจการค้าทางด้านอื่นๆเจริญรุ่งเรืองตามไปด้วย คือเข้าใจว่าเธอเป็นแม่เหล็กดึงดูดเอานักธุรกิจต่างเมืองเข้ามา ก็ทำให้มีการค้าขายกันเกิดขึ้นจนเจริญรุ่งเรือง แต่ที่จริงมันก็คนละเรื่องมันเป็นกรรมของเธอต่างหาก แต่นี่คือความเข้าใจ คือพวกที่มุ่งแต่เศรษฐกิจ แต่ไม่เคยคิดเรื่องจิตใจก็จะคิดกันอย่างนี้ พ่อค้ากลุ่มนั้นจึงพากันเข้ามากราบถวายบังคมทูลพระเจ้าพิมพิสาร ถึงอานุภาพความเจริญรุ่งเรืองของเมืองเวสาลี ให้ทราบว่าเวสาลีนี้เจริญรุ่งเรืองมาก แล้วกราบถวายบังคมว่า เมืองเวสาลีนี้มีนางอัมพปาลี เมืองราชคฤห์ของเราควรจะมีหญิงงามเมืองอย่างเธอบ้าง พระเจ้าพิมพิสารตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน ยังไม่ได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต และพวกนักธุรกิจก็พยายามมากระทุ้งกันอยู่เรื่อยๆมีทั้งมหาอมาตย์เสนาบดีนักธุรกิจ ก็อ้างเหตุผลกันต่างๆนานาท่านก็ไม่อยากขัดใจ จึงตรัสอนุญาตตามสะดวก ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จงไปดูว่ากุมารีคนไหน ที่มีลักษณะงดงามและมีคุณสมบัติเช่นนั้น แล้วตั้งให้นางเป็นหญิงงามเมืองเถิด เพราะฉะนั้นคนสวยๆสมัยนั้น ต้องไปเป็นอย่างนี้ ไม่งั้นก็เดี๋ยวทะเลาะกัน เอามาเป็นของกลางซะ ใครจะใช้บริการก็จ่ายเงิน ส่วนหนึ่งเป็นของเธออีกส่วนหนึ่งเข้ารัฐ ถนนหนทางที่เดินอาจจะได้มาจากภาษี ในขณะนั้นในเมืองราชคฤห์มีกุมารีคนหนึ่งชื่อสารวดี นางเป็นหญิงผู้เลอโฉมสครานตา น่าเสน่หา ทั้งเป็นผู้มีผิวพรรณผุดผ่องยิ่งนัก พวกพ่อค้าชาวกรุงราชคฤห์เหล่านั้นจึงได้ตั้งนางสารวดีกุมารี เป็นหญิงงามเมืองกลางกรุงราชคฤห์ ก็คงจะไปตกลงต่อรองอะไรกันแล้วก็จูงใจ ก็คงไม่ได้บังคับหรอกว่างานนี้มันง่ายไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไร แค่สวยๆร้องรำทำเพลงให้เพราะบริการแล้วเธอจะได้เงินมากๆนางก็ตกลง เพราะวิบากกรรมของเธอนั่นแหละ ทำให้เธอดูแต่ได้อย่างเดียวแต่ไม่ได้ดูเสีย เมื่อนางสารวดีได้รับเลือกเป็นหญิงงามเมืองแล้ว นางจึงฝึกฝนการฟ้อนรำขับร้องดีดสีตีเป่า จนมีความชำนาญทำให้นางมีค่าตัวคืนละ100กหาปณะ นางสารวดีประกอบอาชีพเป็นหญิงงามเมืองได้ไม่นานก็เกิดความประมาท ขาดการระมัดระวังตัวจึงตั้งครรภ์ นางสารวดีได้ปกปิดเรื่องการตั้งครรภ์ของเธอไว้ได้จนถึงกำหนดคลอด ในวันคลอดทันทีที่นางทราบว่า บุตรที่คลอดมาเป็นชายนางก็ตัดสินใจ ที่จะให้คนนำบุตรของนางไปทิ้งเสียตั้งแต่วันนั้น เพราะมีความคิดเห็นว่าบุตรชายไม่สามารถสืบทอดอาชีพโสเภณีได้ ก็คิดเพียงสั้นๆแค่นี้คิดสั้นตั้งแต่มาเป็นโสเภณีเพราะเห็นแก่เม็ดเงิน พอพลาดมีเด็กขึ้นมาก็คิดสั้นๆว่าเป็นลูกชายเป็นโสเภณี สืบทอดไม่ได้ นางได้สั่งให้สาวใช้คนสนิท แสดงว่ารวยมากจนกระทั่งมีสาวใช้ นำลูกชายของตนใส่ในกระด้งเก่าๆนำไปทิ้งในกองขยะ กำชับให้ระวังไม่ให้ใครรู้เห็น สาวใช้ก็ทำตามคำสั่งทุกประการ เวลาที่นำทารกไปทิ้งนั้นก็เป็นเวลากลางดึก ในเช้าวันนั้นเอง เจ้าชายอภัยพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร กำลังเสด็จเข้าเฝ้าพระราชบิดา ได้เสด็จผ่านมาทางนั้นได้เห็นฝูงการุมล้อมเด็กนั้นอยู่จึงได้ตรัสถามมหาดเล็กว่า ฝูงการุมล้อมอะไร มหาดเล็กจึงรีบเข้าไปดู เห็นทารกเพศชายอยู่ในกระด้ง จึงถือกลับมาแล้วกราบทูลให้ทรงทราบว่า ฝูงกากำลังรุมล้อมทารกเพศชายอยู่พระเจ้าข้า เจ้าชายอภัยจึงถามมหาดเล็กว่าทารกนั้น ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า มหาดเล็กจึงกราบทูลว่า ทารกนั้นยังมีชีวิตอยู่พระเจ้าข้า เจ้าชายอภัยเมื่อทราบว่าทารกยังมีชีวิตอยู่ จึงรับสั่งให้นำทารกกลับไปที่วังของตน แล้วนำให้แม่นมเลี้ยงดูอย่างดี ก็มีทั้งบุญทั้งกรรมกรรมไปเกิดเป็นลูกโสเภณี แต่บุญที่เจ้าชายเอาไปเลี้ยง มันต้องแยกกัน ชนกกรรมนำไปเกิดเป็นลูกโสเภณี แต่บุญบันดาลให้เจ้าชายเอาไปเลี้ยง บุญบาปอยู่ในตัวนั่นแหละ ต่อมาภายหลัง ทารกนั้นเมื่อเจริญเติบโตแล้ว ได้ศึกษาวิชาแพทย์จนเชี่ยวชาญ และก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นแพทย์หลวงประจำสำนักของ พระเจ้าพิมพิสารนามว่า ชีวกโกมารภัจ แปลว่ากุมารที่พระราชาทรงชุบเลี้ยงไว้ ต่อมาภายหลังนางสารวดีก็ได้ตั้งครรภ์อีก แต่ได้คลอดมาเป็นธิดา เธอก็ดีใจสุดขีด นางจึงได้เลี้ยงเอาไว้สืบทอดตระกูลหญิงงามเมืองของตน ก็กลัวว่าตระกูลของเธอจะหายไป แล้วตั้งชื่อลูกหญิงของตนว่าสิริมา แปลว่านางผู้มีสิริ นางสิริมาเมื่อเติบโตขึ้นมา ก็ได้เป็นหญิงมีรูปงามมาก เป็นที่ปรารถนาของชายหนุ่มทั้งหลาย จึงได้รับตำแหน่งสืบทอดกิจการจากนางสารวดี ผู้เป็นมารดาของเธอ หนุ่มๆทั้งหลายก็มาเมียงมองเธอกันอย่างนี้ เพราะว่าเธอมีความงดงาม มีความสิริโฉม เธอต้องคอยรับแขกที่มีทรัพย์ประเภทตระกูลกษัตริย์เศรษฐี หรือพวกอำมาตย์ โดยมีค่าบริการวันละ 1,000 กหาปณะ เพราะว่าเธอยังเป็นเด็กสาวอยู่ และแม่ก็ถ่ายทอดวิทยายุทธให้ แล้วปลูกฝังว่า ลูกสิริมา ลูกจำไว้ ลูกอย่าเอาหัวใจมอบให้ชายหนุ่มใดๆทั้งสิ้น ลูกจงคิดแต่เงินเงินเงินอย่างเดียวเท่านั้น และลูกพยายามทำตัวให้น่ารัก พูดจาหวานๆ ไม่ขัดคอ ยอตะบันรับรองพันกหาปณะเนี่ย จะได้บ่อยๆ และจะได้ทิปต่างๆอีกเยอะแยะ ก็สอนวิทยายุทธวิธีเอาอกเอาใจ ตั้งแต่ถอดรองเท้า ถอดถุงเท้า อะไรเรื่อยไปเลย ฉะนั้นเรื่องนางสิริมายังไม่จบ ญาติโยมทั้งหลายก็ โปรดติดตามในตอนต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญู ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।